สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุดครับ ค่ายรถยนต์อย่าง Hyundai Mobility Thailand เตรียมจะจำหน่าย Hyundai IONIQ ห้า ที่พร้อมจะเปิดตัวในไทยในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ที่งาน Thailand Motor Expo สองพันยี่สิบสาม โดยจะเป็นการนำเข้าทั้งคันจากเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังมีแผนจะจำหน่าย Hyundai Elantra N ซึ่งถือว่าเป็นตัวแรงและเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Honda Civic Type R ที่ทั้งหล่อสวยและสปอร์ตดุดันไม่แพ้กับ Civic Type R เลยทีเดียวครับ สำหรับ Hyundai Elantra ถือว่าเป็นรถยนต์ขนาดกระทัดรัดที่ผลิตโดย Hyundai เกาหลีใต้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดย Elantra ได้เริ่มทำตลาดครั้งแรกในออสเตรเลียและตลาดยุโรปในบางแห่ง และตอนนี้ครับ Elantra ก็เดินมาถึงเจเนอเรชันที่ เจ็ด แล้ว ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ และต่อมาในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Hyundai ก็ได้ปล่อยตัว Elantra N ซึ่งเป็นรุ่นปรับโฉมเพื่อบ่งบอกว่านี่เป็นรุ่นสมรรถนะสูงของ Elantra ภายใต้แบรนด์ย่อยของ Hyundai N ครับ และสำหรับความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง Hyundai Elantra และ Hyundai Elantra N คือ เครื่องยนต์ของ Elantra N นั้นจะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้พละกำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า ในขณะที่ Elantra รุ่นมาตรฐานนั้นจะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า ในส่วนของการดีไซน์ภายนอกของ Elantra N ก็จะออกแบบภายนอกที่ดุดันกว่า Elantra รุ่นมาตรฐาน โดยมีกันชนหน้าและหลัง รวมถึงสปอยเลอร์หลังที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดครับ โดยรูปลักษณ์ภายนอกของ Hyundai Elantra N สองพันยี่สิบสี่ นั้น จะมาพร้อมกับฝากระโปรงหน้าแบบสปอร์ต ไฟหน้าออกแบบใหม่ที่มีการลดขอบลงเล็กน้อย มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเฉพาะรุ่น N และมีสัญลักษณ์ N สีดำบนฝาครอบตรงกลาง ส่วนสเกิร์ตรอบคันจะเสริมด้วยแถบสีแดง ส่วนสปอยเลอร์หลังจะเป็นสีดำพร้อมกับท่อไอเสียคู่ และล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมยางขนาด สองสี่ห้าทับสามสิบห้า อาร์ สิบเก้า และคาลิปเปอร์เบรกสีแดงพร้อมโลโก้ N ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะเน้นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และมีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเฉดสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี พร้อมแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมติดตั้งเครื่องชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และระบบเสียงคุณภาพจาก Bose ถึง แปด ตำแหน่งครับ ส่วนในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนของ Hyundai Elantra N สองพันยี่สิบสี่ ได้ถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ แปด สปีด และเฟืองท้าย Limited Slip แบบอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา ห้าจุดสาม วินาที และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีโหมด N Green Shift ที่ทำให้เครื่องยนต์ระเบิดพลังอันแข็งแกร่งทันที โดยสามารถเพิ่มแรงม้าได้อีก สิบ แรงม้า ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีอีกด้วยครับ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยก็จะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครัน รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ กล้องมองภาพด้านหลัง ระบบแจ้งเตือนการจราจร และระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติเป็นต้นครับ และสำหรับราคาจำหน่ายของ Hyundai Elantra N คู่แข่งโดยตรงของ Honda Civic Type R ในไทย ได้เปิดราคาจำหน่ายในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศจีน อยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทครับ ส่วนราคาในไทยและรายละเอียดทั้งหมด รวมถึงกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนั้น เราต้องรอติดตามกันในช่วงปลายปีนี้ หรือต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับหรือบางทีเราอาจจะได้ทราบกันในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ หรืองาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นี้ ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็เป็นได้ครับ ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ